มาพูดถึงไทยลีกกันหน่อยครับสถานการณ์ฤดูกาล
ครับ
2018 เนี่ยต้องบอกว่าที่สนุกที่สุด
อืม
ก็คือการลุ้นหนีตกชั้น
ใช่ครับก็กลายเป็นว่าณเวลาเนี้ย
ครับ
มันมีหลากหลายทีมเกิน ร่วม10ทีมด้วยซ้ำที่มาลุ้นหนีตกชั้นด้วยกันนะฮะ
คือต้องบอกว่าครึ่งตารางหลังเนี่ยทุกทีมยังมีโอกาสตกชั้น
ถูกต้องอ่ะ อืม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 
มากนะครับก็คือมันมีโควต้า5ทีมที่จะตกชั้นไปเรามาพูดถึง1ทีมก็คือสุพรรณบุรี
ใช่ครับ ถูกต้อง
FC นะครับล่าสุดพวกเขาอยู่อันดับ
ใช่
13 แต่ว่ามีแต้มเนี่ยเท่ากับอันดับ
ฮะ
14 อย่างสุโขทัย
พื้นที่สีแดง
คือเป็นพื้นที่สีแดงแค่ว่าลูกเสียดีกว่า
ครับ ใช่
นะครับผู้สื่อข่าวก็เลยถามโค้ชเบ๊ใช่ไหม
อืมอืม
ก็ ถามโค้ชเบ๊ว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกอย่างไรกับการที่ต้องคุมทีม
อืมอืมอืม อืม
ที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้โหมันรู้สึกไม่รู้สึกอะไร
อืมอืมอืม อืมอืม
เขาบอกว่าไม่ตระหนกตกใจ
ใช่
เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาเนี่ยคุมทีม
อ่า คือการันตีได้อะว่าสามารถเอาตัวรอดพาทีมระดับแบบเนี้ยเอาตัวรอดอยู่ในไทยลีกต่อได้
คือ อ่า อ่า คือถ้าถามว่ากุนซือคนไหนที่มีสถานการณ์การลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยโค้ชเบ๊ก็เป็นหนึ่งใน
นะฮะ
top five แน่นอน
ใช่ฮะ
นะครับเขาบอกว่ารู้สึก
อืม
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับไม่กดดันอะไรเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าโค้ชเบ๊เนี่ยมารับงานเผือกร้อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็สุพรรณเนี่ยถ้าพูดถึงเลกแรกเนี่ยหลายคนผมว่าไม่คิดหรอก
ใช่ อืมอืมอืม ใช่ ไม่คิดหรอกว่าจะต้องมาอยู่ในโซนหนีตกชั้นในอีกช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้
ครับ อเดบาโยทำช่วงแรกดีมากแล้วพอผ่านมาสักกลางสัปดาห์กลางเลกเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
มันสะดุดแล้วก็ยาวเลย
ถูก ใช่ฮะ
นะครับก็
ก็แน่นอนว่าโค้ชเบ๊เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เลยหลังจากเนี้ยจะมีพักเบรกให้เอเชียนเกม1 เดือนร่วมๆ1เดือนก็แน่นอนว่าต้องไปปรับแก้อะไรต่างๆกันแล้วก็กลับมา8เกมสุดท้ายโค้ชเบ๊วางไว้บอกว่า12คะแนน
ครับ อ่า ครับ อ่า อ่า
สุพรรณขออีก12คะแนนน่าจะรอดตกชั้นแน่นอน
ครับ นี่คือการคาดคะเนของกุนซือที่เขามีประสบการณ์นะครับ
ถูกต้อง ใช่ฮะ
ก็เขาจะวางตารางว่า 8เกมเจอใครบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็จะติ๊กว่า
อืม
หมานี้ควรมี3หมานี้ควรมี1
อืมอืมใช่ใช่ใช่
8เกมโค้ชเบ้มองว่า12แต้ม
อืม
ก็คือชนะ4นัด
ใช่ฮะ
นะครับก็ลุ้นกัน
ครับ จับ
สุพรรณบุรีก็ถือว่าเป็นทีมจังหวัดใหญ่นะครับมีแฟนบอลค่อนข้างเยอะจะสามารถรอดตกชั้นจากโควต้า5ทีมได้หรือไม่ครับ
ใช่ ครับ